สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ครับ พบกับผมอีกแล้วครับ นายโอ้เอ้ครับ จากช่องนายโอ้เอ้สายลุย ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีเมนูครับ ผัดกะเพราครอคโคไดล์ครับ ว่าง่ายก็คือผัดกะเพราแข้นะครับ กับตำเครื่องแล้วก็สิผัดครับ ผัดใส่ใบกะเพราหอมๆ บ้านเฮานะครับ เปลี่ยนเมนูกินแปลกๆ เนี่ยครับ มันแต่ละมื้อกินแต่แนวเดิมครับ แข้ก็ส่ำไก่นะครับพี่น้องครับ เนื้อเห็นบ่ ส่ำไก่ส่ำกบนี่แหละครับ กับพี่น้องอยู่หม่องเก่าแล้วครับ นาเสี่ยปองครับ นา อบต. เอื้องครับ มื้อนี้ก็หากับแกล้มครับพี่น้อง กับแกล้มก็ว่าสิผัดแข้ครับนี่ ฮ้อนครับมื้อนี้ อาบน้ำบ่ได้ครับ เลยพากันสังสรรค์ก่อน เครื่องก่อนครับพี่น้อง อันดับแรก เครื่องน้ำหอมแบบ เอาแข้ลงมัน ผัดธรรมดานะครับ ผัดแบบพริกแกงบ้านเฮานะครับ ใส่ใบกะเพราเลยยังธรรมดา ว่านี่ผมสิผัดแบบตำพริกตำกระเทียมนะครับ ธรรมดาเฮานะครับ แบบผัดหมูผัดหยังครับ <coughs> เห็นบ่ ออกอาการนะครับ ทีเด็ด เนื้อจระเข้ครับ หรือแข้นั่นเอง เดี๋ยวมันก็ยุบลงครับพี่น้อง เดี๋ยวบ้านนี่จะส่ำไก่ส่ำเนื้อธรรมดานะ โอ้ย น้ำเทใส่โคกนะพี่ บอกเลยว่าเด็ด ส่วนมากก็บ่ค่อยได้กินครับ มันโดนกินเทื่อครับ แข้ พอ พอ สำนักนะครับ มันหยอดบ่ บางทีครับ มันคือเนื้อไก่บ่ คือเนื้อไก่เนื้ออันนี้นะครับ คือไก่เลยแหละ บ่คือแนวอื่นครับ ผมว่า ไก่ชัดๆ โดนกินเทื่อครับ ของป่าของอัน สุดยอดพี่น้อง ซอสหอยลงไปครับ ชูรสครับ ใส่หน่อยเดียวพอครับ อย่าใส่หลายเลย มันสิหัวหล่น รสหวานจักหน่อยครับพี่น้อง ยอดพี่น้อง อาหารแห่งลุ่มน้ำอเมซอนครับ แต่ว่ามาผัดอยู่บนเชิงเพ่งครับ ครับ ก็สิผัดไปจักหน่อยครับ ให้มันสุกจักหน่อย ก็ยังสิเอาใบกะเพราลงครับมัน ครับ ใส่ใบกะเพราลงมันครับ เป็นอันเสร็จสิ้นมัน เปิดพัดลมติเหรอ เออ พี่น้อง เบิ่งสีสันครับ สุดยอดครับ เสียบไปใส่ครับ ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิหาใส่จานใส่หยังนะครับ เมนูกินกับข้าวก็ดีครับ กับแกล้มก็ได้ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มากินนำกันบัดนี่ครับ กับแกล้มครับ กับป๋าเบิร์ด คนเดิมครับ <laughs> เสี่ยทั้งนะครับ กับแกล้มแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอนครับ มื้อนี้ ที่เด็ดครับ แล้วก็มีแนวแก้คาวครับ เนื้อเลยนะ